มาลูกมา แต่งขันห้าคารวะ นิมนต์ปู่ตาปู่คือพระข้าวด้วยว่าคือว่าจังไหน
ค่ะปู่
มาลูกมา
ถวายบุญชื่อว่าจั่งใดคะ
ครับ
เพียงใจจ้ะ
คือว่ายังไงนะลูกนะ
เวียงจันทน์
นั่งเพียงใจ
เพียงใจปากคือชกปากคือใช้ บ่เบิ่งอีพอบ่ได้เลยพอหัวคือหัวพอหัวอยู่ผู้เดียวว่าค่ะ มาถ้าอ่อนอีพอกระดอกกระเดือกแข็งมาค่ะ
เดี๋ยวมีแต่ฝากมา
ได้เฮ็ดบุญไปเรื่อยๆนะลูกเนาะ บุญร้ายช้าหน้าได้เฮ็ดได้ฉากไปเรื่อยๆนะลูกเด้อคุดนำบอกอช้าร่าฉากบุญฉากกุศลไปเรื่อยๆเขาเอ่นว่าทะเบียนบุญ ในเมื่อถึงเวลากระเบิกบุญได้นะลูกเนาะ สำหรับอีร่างคนนี้ถามว่าจะมีโชคไหมมีเคาะเค้นเป็นหายบ่มีนะลูกเด้อถามหาโชคหาราบหาโชคหาไม้จะได้เร็วๆนี้ไม่นานเกินรอได้ตัวไรพอได้ตัวไรว่าให้ฟังแล้วก็ได้90นั่นแหละท่านเขาบอกขายให้ไปซื้อ90แล้วลูกเด้อ คักแน่เนาะ90มันเต็มขายไม่ได้ถ้าขายไม่ได้บอกว่าปู่ตาสั่งให้ซื้อ90บาทจังถือแล้วลูกเด้อ เขาที่ขายให้เรา ไม่เป็นไรจะได้โชคอยู่นะลูกนะ ของผู้ใดลูกบ่า ทางไหนลูกทางนี้บ่ลูก
เด็ก ปู่ตาข้างนี้ค่ะ
ทางไหนซ้ายหรือขวา
ขวา
ทางขวาว่าจังไหนลูกโอ้บุญร้ายสายเงาไหนมาหาพ่อนะลูกเนาะ มาขอพรจากองค์ปู่เทพข้าวพ่อปู่ตานะลูกเนาะ
จ้า
อยากมาจะดูเราได้พอ
จ้า
ใจจกใจจ่อนะลูกเนาะ
จ้า
ลูกคิดลูกหาใช้บุญปูที่ผาขาวใช้บุญปูตาบ่อึกบ่อยากทั่วโลกแล้วลูกเด้อ
จ้า
ได้มากราบคารวะพอเป็นงั้นถือว่าให้โชคให้ลาภแม่บ่ลูก
จ้า
ได้ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างทางพุทธศาสนาท้าวเวสสุวรรณ
จ้า
กำลังสร้างกำลังก่อขึ้นมาเด้อลูกเด้อคอยเป็นคอยไป สำหรับมาเมื่อนี้อีพออยากมาขอพรจากอีพอถึงมีโชคงานมือคือลูก
จ้า
จะได้โชคใหญ่อยู่นะลูกนะ โชคใหญ่ได้เร็วๆนี้แหละ ทำไมจะไม่ได้ ในเมื่อมาขอพรจากองค์ปู่ชีวขาว พอทุ่นหน่อยหอยน้ำค่ะ
ไม่เป็นไร
อยากได้จักถามโตตรงเอาไป940 940นะลูกนะ940ค่าร่างรถก็จะ90ก็ได้ดอกแล้วไปเอาไรเอา 90คันเขาบ่ขาย90ให้เอา90 แล้วลูกเด้อ
จ้า จ้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมากราบคารวะพ่อวันนี้จะได้โชคได้ราบได้โชคได้มาสุขภาพก็แข็งแรงไม่เป็นไรนะลูกนะ
จ้า
เจริญเจริญลูกหลานรับให้เลย
พอเด้อเป่าหัวให้ลูกนะเด้
ให้ปู่เป่าหัวให้แน่
อ
อ้าวว่าเป็นนักอาชีพเป่าเป่าว่าหันไม่งอกว่าลูกอ้าวผักแน่แล้วเอาหันไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่ไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ เจริญเจริญลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร บ่เป็นหยังหลักหัวกับว่าไม่เหาไม่เป็นไร มันมีแต่ถือได้90นางหลับพ่อผันว่านะนะลูกนะ ของใครลูก
ทั้งนี้จ้า
ทางชาย ของอีร่างหลักกับห่วงบุญอีพอ ห่วงบุญคือเก่า
จ้า
ได้ยินคือเสียงเรียงร่างอีพอถ้าอ่อนคือหยังนี่ได้ว่าค่ะ ว่างก็มัดมือบ่เป็นบ่เปิดบ่เบื่อเลยอีพอว่าค่ะหาอะไรโชคได้ราบได้โชคได้หมานจักเล็กจักน้อยก็ยังดีนะลูกเนาะ
ใส่ผักต่างหาก จะได้เป่าหัวจะได้ผอมมาเนาะ เข้าไปสองคน
จ้า
เคาะแข้งเว้นหายบ่มีถามหาโชคหาราบงวดนี้จะได้เร็วๆนี้เหมือนกันเพราะว่ากลับบ้านไปพ่อก็แจกคนละ90 90 90นักเรียนมากี่คนมา940คนก็ให้90เหมือนเดิมนะลูกนะ เข้าใจเนาะเข้าใจทุกผู้ทุกคนไม่เป็นไรนะลูกนะขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อ
ปู่ จ้าถามแน่
ค่ะ
ชีวิตครูเป็นจั่งใด
อยากถามชีวิตคู่จะได้ผัวนำเขามาได้ เป็นหยังถือบอได้ พ่อจะดีมาดี ดีอยู่นะลูกนะ
อืม
บางเที่ยบางที่ยังบ่ถึงเวลานะลูกนะ
จ้า
ถึงดีๆอาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ต้องรอสักหน่อยอย่าใจร้อนนะลูกนะ
จ้า จ้า
มีคู่ไม่เป็นไร
ถามเขาแน่
ได้ยายแต่ของบ่ได้หลายผัวนะได้อยู่
ว่าพี่สาวสิเอาปูไปตั้งข้างใน
เนาะ
ปู่
ไม่อึดไม่อยาก
มีสาวว่าหน้าร้านน่ะสิเอาปู่แม่นบ่
เออองค์ปู
หน้าร้านเนาะ
ไปตั้ง
น่ารักจะเอาปู่อนันตนาคราชหรือสุโกธนาคราชหรือพญานาคอะไร
สุโธแม่นบ่ เอาจั่งใดดีปู่ว่าสิให้องค์ใด
ปูสิอยากให้
ชื่อว่าอะไรลูก
ชื่อร้าน
ลู กนะคนที่จะขายของ
ส สสิภาจ้ะ
จะคือ
สสิภาสีเดช
สิภาสีเดช กับพิชยา ลาจันทร์สองพี่น้อง
เอาปู่ศรีอนันตนาคราช
อ๋อสาธุ
ได้นะลูกนะ
จ้า
เอาไปไว้หน้าร้านเนาะลูกนะ
จ้า
ย่ามมือเข้ากับสักการะบูชาเพิ่นแล้วล่ะ
จ้า
คือถูกจุดเส้นพระหมากรากไม้ขึ้นแล้วลูกเด้อมีมนต์เพิ่นแล้วก็สิได้รับสิ่งดีๆเข้าในร้าน
จ้า งานสิดีบอกปู่
กิจการงานจะดีขึ้นนะลูกนะ
เพราะว่าเสาเขากระแพงปู่
ปู่ศรีอนันตนาคราช
เสาของเขากระแพง
ได้อยู่ดอกลูกเดี๋ยวพอสิช่วยแล้วลูกเด้อ
สาธุ
พ่อจะช่วยอีกแรง แต่สำหรับอีนั่งหล่ะไปเกี่ยวกับท้ายพญานาคแล้ว
ให้ จ้า
เกี่ยวกับท้ายพญานาคโดยตรงเลย
โอ้ขนลุกเลย เพราะว่าปู่ศรีสุทโธ หนูไป
ปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาเขากราบประทาบารมีทั้งพระองค์ผู้ เขาร่ำเห็นบอกร่ำเป็นบอกเขาร่ำ
จ้า จ้า
ลูกหลานใช้บุญเพื่อนนั่นแหละลูกใช้บุญองค์ปู่ ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชหลายหมู่นะลูกนะ
จ้าปู่
แต่เป็นเชื้อใช้ได้รองขององค์ปู่พญานาคศรีตนาคราช
ถอด ก็
จ้า
เข้าใจนะลูกนะ
ปู่เป่าให้แน่
นะ
ความดันความเดิน
ให้มือโชคมือราบมือโชคมือมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ
คนดังเนาะพี่
เจริญเจริญลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้มากราบคารวะพ่อแล้วอ้าว
อ่ะทางนู้น ทางไหนก่อน
เหลือใคร
ทางนู้นก่อนอ่ะทางนี้
มาทางนี้เหรอ เอามาทางนี้ก็ได้ชื่อว่าอะไรลูก
ชื่อธนาลีเย็นหลับ
มีบุญมากห่วงถังอีพอบุญร้ายท้ายง่ายเนาะจังไดมากราบคารวะอีพอว่าสั่งอ่ะ ถามว่าจะมีข้อเขียนเวรให้ไหมมือถามหาโชคหาลาภหาโชคหามาที่ใดเร็วๆนี่แล้วลูกเด้อไม่นานเกินรอให้อธิษฐานจิตจุดธูป9 ดอกข้างล่าง จุดธูปว่าอยากได้นะอยากให้อะไรสำเร็จถ้าสำเร็จเสร็จสิ้นแล้ว
อืม จุดอยู่นี่ อืม
ลูกจะมาร่วมสร้าง ร่วมบุญไปนั่งกันแล้วลูกเด้อ
น้อง
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ขอให้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อ
จ้า
ไม่อยู่ไหนมาไม่งั้น
เรื่องคู่หนูจะเป็นยังไงบ้าง
เรื่องคู่จะได้ผัวมาได้ คักแน่เนาะว่าได้เมียหรอก
ต่างชาติไหมก้อยต่างชาติไหม
ต่างชาติไหม
เป็นชาวต่างชาติ
เป็นประเทศไทยหรือประเทศขาวๆหรือประเทศแหล่ๆใช่ไหมลูก
ได้ค่ะ
เพราะว่ามันมีสีขาวมีสีแหล่นะเว้ยเห็นว่าอีนางราชายังขายแหล่นะ
ผมไม่ขาวมาก คนนั้นแน่เลยคนนั้นแน่เลยไม่ขาวแล้ว
เนาะ ผู้รังคนขาวบ่มักคนขาวเขามักคนแหล่ๆเนาะ คืออีนางราชาขายแหล่บ่ได้ผัวน้ำเขาเนาะ สำหรับอีนางคนหนึ่งถามว่าจะได้ต่างชาติได้ไหมลูกนะ
ค่อยบอกซื้อก่อนเดี๋ยวค่อยบอกซื้อกัน
มีครูอยู่ต่างชาติอยู่นะ มีดวงทางนั้นนะลูกนะถามว่าถ้าไปต่างประเทศต่างชาติจะดีไหมดี
ถ้าจะไปทำต่างประเทศ ได้
ดวงดีไหมดี
จะดีไหม
ดวงคือดีแล้วลูกเด้อ
ให้สามีได้ไหม
ไม่เป็นไรรอสักนิดสักหน่อยเนาะ
ถามการงานให้สามี ถ้าอยู่สิงคโปร์เนี่ย
หนูต้อง
ไปได้ลูก
ไม่
ดูได้
เพิ่นอยู่สิงคโปร์อยู่
ตอนนี้หนูอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ
แฟนหนู
ถ้าทำงานในหรือเปลี่ยนงานถึงจะดีหนูก็ถาม
น่าละได้ น่าละดีอยู่ดอก
ดีใช่ไหมคะ
ดีดีดีไม่เป็นไรนะลูกนะคู่ครองก็ไม่เป็นไรดีอยู่
โชคลาภก็จะมีใช่ไหมคะ
จะมีโชคไม่มีได้ไงพ่อบอกแล้วไง90 90 90ถ้าไม่ถือก็ไม่ได้เนาะ
สาธุ
ได้ยินอยู่เนาะลูกเนาะ
จ้า
น่าตัวมาหาพอสิได้โชคได้หมานลูกนะ มาหาอีพอคือหอนอีพอคือเก่าสิกลับขึ้นมาคือเก่าผู้ใดว่ากะต่างพยาเนาะ
เดี๋ยวให้กินข้าวก่อนสองคนเข้าคู่
ได้กลับมาหาพอคือเก่าแล้วลูกเด้อ
กินข้าวก่อนลูกเดี๋ยวสองคนเข้าคู่
ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีไม้เฮงเฮงและก็รวยรวยนะลูกนะ
เป่าหัวให้หนูด้วยค่ะ
ค่ะ
เฮงเฮงรวยรวยขอให้ถูกหวยให้เจริญเจริญแล้วลูกเด้อเงินไหลน่องทองไหลเข้ามาเจริญลูกเจริญ บ่มึงหยังดอก
เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร
ชื่อว่ายังไง
ธนา
ชื่อ
ธนาภา
ธนาภาเย็นวัน
ชื่อธนาภาใช่ไหมลูก
ค่ะธนาภาค่ะ
ถามว่าดวงดีไหมใช่ไหมลูกเพราะเข็มเว้นหายบ่มีแล้วลูกเด้อถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมาก็จะได้เร็วๆนี้เหมือนกันได้น้ำกันเหมือนกันนะมาแก่คนละ90
อ๋อสวัสดีเหรอ ยกมือเลย
90แล้วลูกเด้อ
ค่ะ
แก่คนละ90ดวงดีไหมก็ดีพอไปได้อยู่นะลูกนะ ไม่เป็นไร ดีอยู่นี่แหละลูกบ่เป็นอย่างนะลูกเด้อ พ่อไปได้พ่อไปวัดไปว่าอยู่
ถามเรื่องแฟน
ไม่มีปัญหาถ้ามีพ่อจะบอก
ถามเรื่องแพรรี่ไหม
ไม่ ไม่มีอะไร
เออพาไปออกก่อนลูกพาไปเที่ยวก่อน
อยู่ดีไม่แห้งแล้วลูกเด้อจะเริญจะเริญได้ช่วยกันที่ช่วยกันสร้างดีแล้วล่ะลูก
ถามแพรรี่
ถามเกี่ยวกับการงานของสามีอะค่ะที่อยู่ต่างประเทศ
แต่ดีไหมใช่ไหม
แล้วหนูจะได้ไหมงานอยู่ไทย
ก็ดีนะลูกนะ แต่มีอะไรขัดข้องนิดหน่อยว่ะ
หนูต้องไปทำอะไร
หนูต้องทำ
สวดเสริมดวงให้เขาหน่อยนะ
อะไร
สวดเสริมดวงเขียนชื่อ
เขียนชื่ อนามสกุลพอชอเกิดนะลูก สวดเสริมให้เขาหน่อย
เดี๋ยวให้ปู่สวด
ไม่อยากให้เขามีปัญหาอะไรเรื่องกิจการงานใช่ไหมลูก
ปู่จะสวด
น่า เขียนชื่อพอสอจำได้ไหมจำอายุเขาได้ไหม
แล้วกิ่ง จะได้งานไหม ถามว่ากิ่งจะได้งานไหมเดี๋ยวลูก
ให้เสริมสักหน่อย เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะลูกนะเกิดแต่งขันขึ้นมา เขาขายรอก่อน
รอก่อนเนาะ
รอกันแป๊บนึง
ไม่เป็นไร ของผู้อื่นเบิ่งก่อนก็ได้มาลูกมา
อ่า อ่า
เอาเข้ามาก่อนนะลูกนะ
ใส่มือให้ปู่
บอกชื่อว่าชื่อว่าอะไร
รัตนลีค่ะกับสุรเดช
รัตนวีกับสุรเดชใช่ไหม
ค่ะ
ถามว่าดวงดีว่ากับพ่อไปได้เนาะเนาะ
สาม
แต่กับพ่อไปได้แต่กับพ่อไปได้เด้อเด้อ ถามหาโชคหาลาภหาโชคหาหมันจะได้ด้วยกัน
แล้ว
ได้ร่างกันนะลูกเด้อ
แล้วการงานหนูเนี่ยหนูจะได้ ออกไปทำต่างประเทศไหมคะ
ทางต่างประเทศมีดวงไหม มีดวงไปทางนั้นได้นะลูกนะถามว่าถ้าไปต่างประเทศจะร่ำรวยไหม จะไปถูกทางไปถูกทางนะลูกนะ มีโอกาสมีวาสนาไปได้ลูกไปได้นะลูกนะ
แล้วแฟนหนูเนี่ย งานที่ทำอยู่
ถ้าจะถามอะไร
แจกคนละ90เหมือนกัน
แจกคนละ90เหมือนกัน
ได้คนละ90เหมือนกันนะลูกเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ปู่เป่าหัวให้ลูกชายหนูค่ะ
ลูกชายคือดื้อคือมึงมาแต่ไหนมาเกิดน้ำเขามาดื้อมามึงแล้ว
สาย 6,000ข้อมาได้ปูผู้นี้
มามึงแท้ คือบอกฟังความว่า
ยิ้มให้ ยิ้มใส่เลย
ก็อย่างนะ โอ้ยอย่าใส่หัวใส่
คือการจังไรเอาหัวมาหนึ่งมาเบิ่งหน้าลูกวะ หัวคอรองมาเอาแล้วมาจับมือออกแล้ว เอาให้เลี้ยงง่ายๆให้ว่านอนสอนง่ายแล้วลูกเด้อหางมือดีได้ผ้าพอผ้าแม่รำด้วย
เนี่ยเป่าห้องคนเนี้ย
มาถึงมาทกท้องพอบ่
เอา
เอาฮอดแขนเอาฮอดข้อ ว่ามันธรรมดาเลยเสียงน้อย เสียงน้อยอย่ามากระร่อนแต่น้อยนะ เข้าใจ
เอาคนนั้นเป่าหัวยังคนนั้น
เข้าใจ เข้าใจไหมลูก
ยังไม่ได้เป่าแม่
ฝั่งนู้นน่ะหนูฝั่งนู้นเนี่ยปู่เลย
เป่าหัวให้
แต่มันตื่นให้ปู่เป่าหัวให้หน่อยเออ
เออเอา ใช่ อันนี้มาถึงเป้าได้มามื่นแค่เลยหัวคอรอน
โอ้ย
มาเอา บ่ได้หักคอหรอกเอาเถอะ
มองหน้า
จับ
มองหน้า
อิงจับให้ปู่
บ่ได้หักคอนะ
อิงเอาอุ้มให้ปู่
เอาพ่อจะพิจารณาให้นะลูกนะ ให้ห้างมือดีได้กิจการงานให้เจริญไปหน้าเนาะลูกเนาะ
พลินน่ะพลินน่ะเอาพลินมาเป่าหัวหน่อย
ให้ผ่านพ้นไปได้ทางที่ดี
มาแล้วพลิน
โอเค
อะ
คนนี้มันไม่กลัวอะไรเลย
ได้คือแบบ ลูกหลานหลายมันเป็นแต่คือระบอออกมาบอออกมา
เป่าก่อนอาคอลินมาหาปู่หน่อยพลิน
เป่าแล้วยังอ๋อเนี่ยเป่าแล้ว
คอลินไปเป่าแล้ว
ไม่เป็นไรเป่าแล้วไม่เป็นไร
อ่ะคอลินคอลินก่อนคอลิน
ไม่เป่าแล้ว ได้ไหมคอลิน
ได้
คอลินเป่าหัวหน่อยลูก
คอลินลูกเป่าผมหน่อย
ไปเป่าหัวก่อนลูกหาปู่ก่อน
เพราะให้คอลินจะได้ไม่ดื้อ
เนี่ยยูซีสกายเนี่ย
มันถือเป้าได้บ่หัวมันถือเป้าได้แต่ขามันบ่ได้หรอกบ่เป็นหยังหรอก
หัว เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรปู่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรพ่อดูอยู่ไม่เป็นไร เขามาบ่ได้มึงหรอก
ทุกคนเลย
ถึงว่ากินน้ำบักพร้าวคอก่อนนั่นแหละ บ่ได้เนาะ อ้าวหมดหรือยังลูกหมดหรือยัง
หมดละหมดแล้ว
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วพ่อจะพูดอะไรให้ฟัง
ค่ะก็สำหรับแนวทางของปู่ตาค่ะก็เป็นช่วงๆเนาะแต่ว่ามื้อนี้ค่ะมื้อนี้พี่น้อง FC เราไปหยิบไปจับไปเนาะค่ะ ก็มี FC เนาะหลายผู้หลายคนมาจากทางไกลค่ะปู่ก็ยังบอกตัวเก่าตัวเดิมค่ะบ่ว่าจะ มาไกลมาใกล้ปู่ก็ให้90 90คือเก่าเนาะค่ะ ปู่ก็ยังย้ำ90 90อีกคือเก่าเนาะพี่น้อง FC เราค่ะพิจารณาเอาเนาะค่ะ ทางช่องเป็นสื่อกลางเป็นแนวทาง มักตัวใดชอบตัวใดก็ให้พี่น้องเราไปหยิบไปจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ